หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เหรียญ Luna Classic ในกราฟ Time Frame Day เหรียญ Luna Classic มีแนวรับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเก้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสาม บาท และมีแนวต้านที่กำลังทดสอบอยู่ตอนนี้ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด บาท รูปแบบของกราฟราคาตอนนี้อยู่ในแนวโน้ม sideway ซึ่งตำแหน่งของแท่งเทียนในตอนนี้ ยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นแต่อยู่ในลักษณะที่เกาะติดอยู่กับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนสีเหลืองคือโซนของการพักตัวอยู่ที่ระดับ สี่สิบเจ็ด เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสถานะตัดลงอยู่ในตำแหน่งใต้เส้น Zero Line Histogram ยังคงเป็นสีแดงเข้ม ซึ่งมีขนาดแท่งที่ใหญ่ขึ้น และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ใน Time Frame Day ยังไม่มีแท่งแดงออกมาให้เห็น ซึ่งบ่งบอกถึงการขาดความแข็งแกร่งของแรงซื้อ โดยตอนนี้มีแต่แท่งสีเขียวคือโมเมนตัมของแรงขายในช่วงนี้ยังชนะโมเมนตัมของแรงซื้ออยู่นะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง อยู่ในเทรนด์ sideway ออกด้านข้างโดยตำแหน่งของแท่งเทียนได้เกาะติดอยู่กับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ซึ่งพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แต่ยังผ่านไปไม่ได้นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนสีเหลืองที่ระดับ สี่สิบห้า เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสถานะตัดขึ้นในตำแหน่งใต้เส้น Zero Line Histogram เป็นสีเขียวอ่อนโดยมีขนาดแท่งที่เล็กลง และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงก็ยังไม่มีแท่งแดงออกมาให้เห็นเช่นเดียวกับ Time Frame Day นะครับ และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ได้อยู่ในแนวโน้ม sideway โดยตำแหน่งของแท่งเทียนได้อยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แต่ยังไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ได้ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงได้ตกลงมาจากโซนสีเขียวมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสถานะตัดลงอยู่ในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line Histogram เป็นสีเขียวอ่อนและมีขนาดแท่งที่เล็กมากๆ ซึ่งในระยะสั้นนี้มีโอกาสไม่น้อยที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ก่อนหน้านี้ได้มีแท่งสีแดงอยู่บ้าง แต่ไม่สามารถส่งต่อไปยัง Time Frame สี่ ชั่วโมงได้ โดยในขณะนี้แท่งสีแดงก็ได้หายไปอีกครั้ง ซึ่งหมายความว่าความชัดเจนของแรงซื้อได้อ่อนแอลงไปนั่นเองนะครับ โดยรวมเหรียญ Luna Classic ในวันนี้ ใน Time Frame Day สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ในแนวโน้ม sideway โดยในทุก Time Frame ของวันนี้ ยังไม่มีความแข็งแกร่งของแรงซื้อเข้ามาเมื่อดูได้จาก Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นะครับ เหรียญ op ในกราฟ Time Frame Day เหรียญ op มีแนวรับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหกหนึ่ง หรือ เจ็ดสิบสองจุดแปดเก้า บาท และมีแนวต้านอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยหกจุดสี่แปด บาท รูปแบบของกราฟราคาตอนนี้อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ซึ่งอยู่ในสถานการณ์พักตัวเมื่อดูได้จากเส้นของ อี เอ็ม เอ ที่ยังเรียงตัวกันแบบ Golden Cross รวมถึง อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนสีเหลืองคือโซนของการพักตัวอยู่ที่ระดับ สี่สิบหก เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสถานะตัดลงอยู่ในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line ฮิสโตแกรมยังคงเป็นสีแดงเข้มและมีขนาดแท่งที่ใหญ่ขึ้น และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังมีความแข็งแกร่งของโมเมนตัมแรงซื้อมากกว่าแรงขาย แต่อยู่ในระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเส้นสีฟ้านั่นหมายความว่า โมเมนตัมของแรงซื้อในขณะนี้ได้มีความอ่อนแรงกว่าช่วงก่อนหน้านะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง อยู่ในเทรนด์ sideway ออกด้านข้างโดยแท่งเทียนราคาได้ทะลุหลุดลงมาต่ำกว่าแนวรับที่เส้น อี เอ็ม เอ แต่เส้นแนวรับที่ราคา สองจุดหนึ่งหกหนึ่ง ดอลลาร์สามารถรับเอาไว้ได้ อาร์ เอส ไอ ก่อนหน้าได้ลงไปแตะบริเวณขอบของโซนสีแดงแต่ขณะนี้สามารถออกมาจากโซนสีแดงมาอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่ เส้นของ แมค ดี อยู่ในสถานะตัดลงอยู่ในตำแหน่งใต้เส้น Zero Line ฮิสโตแกรมเป็นสีแดงอ่อนและมีขนาดแท่งที่เล็กลง และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงโมเมนตัมความแข็งแกร่งของแรงขายได้ชนะแรงซื้ออย่างชัดเจน เมื่อมีแต่แท่งสีเขียวขนาดใหญ่ และไม่มีแท่งสีแดงงอให้เห็นในขณะนี้นะครับ และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ได้อยู่ใน downtrend หรือเทรนขาลง ซึ่งเห็นได้จากเส้นของ อี เอ็ม เอ ได้เรียงตัวกันแบบ S-Cross และแท่งเทียนราคาก็ยังไม่สามารถยก low และยก high ได้ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงได้ขึ้นไปอยู่ในโซนพักตัวเช่นกันโดยอยู่ที่ระดับ สี่สิบหก เส้นของ แมค ดี อยู่ในสถานะตัดลงอยู่ในตำแหน่งใต้เส้น Zero Line ฮิสโตแกรมเป็นสีเขียวอ่อน ซึ่งมีขนาดแท่งที่เล็ก และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังไม่มีโมเมนตัมของแรงซื้อเข้ามาเช่นเดียวกันกับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ โดยรวมเหรียญ op ในวันนี้ Time Frame Day เป็นแนวโน้มขาขึ้น Time Frame สี่ ชั่วโมงอยู่ในแนวโน้ม sideway และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเป็นแนวโน้มขาลง ซึ่งรูปแบบของกราฟราคาได้อยู่ในสถานะพักตัว ก็คงต้องรอลุ้นว่าการพักตัวในครั้งนี้เมื่อพักตัวเสร็จแล้ว จะยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือจะเปลี่ยนไปเป็นแนวโน้มขาลงก็คงต้องรอลุ้นให้ความแข็งแกร่งของแรงซื้อเข้ามา ซึ่งดูได้จาก เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ แต่ตอนนี้โมเมนตัมของแรงซื้อที่แข็งแกร่งได้ขาดหายไปจาก Time Frame สี่ ชั่วโมง และ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ